เนื่องจากว่ากินน้ำเลยสำลักน้ำครับ โอ้ย เออแล้วตอนนี้เราเราคงยังเล่นแชมเปี้ยนชิพไม่ได้นะ เนื่องจาก เรายอมไม่ได้ครับ part ที่แล้วเราเล่น single race แล้วเราแพ้เราได้ที่แปดด้วยด้วยเหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะทางลับครับ ที่หลัง <coughs> ที่หลัง สัญญาครับจะไม่เล่นทางลับครับ คงเล่นทางดีๆครับแต่แต่คราวนี้จะเล่นโดยเน้นจาก speed นะครับ โอ้ยสะอึก โอเคเลือกคันนี้ หลังจากที่เราปล่อย ปล่อยรถคันนี้ไปนานนะครับ วางมือไปนาน เราก็จะกลับมาเล่นรถคันนี้กันเลยนะครับ อืม ตอนนี้กินข้าวผัดกุ้งอยู่ครับ กินไหมเดี๋ยวผมป้อน โอ้โห อืม อร่อยมากเลยเนี่ย อืมมีกุ้งด้วย อืมอร่อยมากครับ ยอด สนใจมาซื้อได้ที่ร้านอาหารตามสั่งครับ ในเซเว่นก็มีครับ ในเซเว่นอาจจะแปลกไปหน่อยเพราะมันเป็นกล่องเป็นกล่องสีขาวเอ้ย เริ่มไม่บอกกูแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตั้งสมาธิกับการเล่นเกมก่อน เดี๋ยวเราจะมา present กันที่หลังนะครับ เรื่องข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดกุ้งครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักพักเราจะขึ้นมาอยู่ที่สามครับ เนื่องจากว่านี่นี่เรามี ulti ถึงสามถึงสามอันด้วยกันครับ ตอนนี้เราก็เอากดไปกดบีบแต่ทำไมวะ เฮ้ย นั่นไงครับ ไปไกลเลยกู ชิบหาย เมื่อกี้กูยังใช้ ulti ยิงแม่งอยู่เลย นี่นะยิงแม่งก่อนเลยครับ ไม่รู้ยิงใครไม่รู้แหละ กูยิงหมดแหละวันนี้กูยิงมั่วครับ นะ เห็นแม่งเป็นแดงๆกูยิงมา โอ้โห ได้ ulti สามครั้ง ติดกันอีกแล้ว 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 ติดกันอีกแล้วครับ อีกแล้ว อีกแล้ว แน่นอน แน่นอน ทุกคนในที่นี้แน่นอนครับ แน่นอน โอเค ไอ้ที่หนึ่งกูเห็นมึงแล้ว กูเห็นเป้าสีเขียวๆของกู มันเป็นเป้าแห่งพลัง ulti ของกู โอ้ยทำไมสกระตุกวะ โอ้ย ไม่เป็นไรถึงภาพจะกระตุกแต่ใจไม่กระตุกครับ เพราะใจกระตัก เอ้ยนี่อะไร ทุย เล่นมุกอะไรเนี่ย โอ้ อะไรมากระตุงกระตุกกระตักอะไรเนี่ย โอ้ ไอ้ที่หนึ่งมันได้ระเบิดครับ ไม่เป็นไร อีกนาน เอ้า เราทำไมแกเป็นเราล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้กับฉันล่ะ <coughs> โอเค แล้วเราอยู่ที่สามครับ แล้วมีโอกาสได้ที่หนึ่ง แบบไม่ยากมาก เท่าไหร่ นะ โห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  มึงคิดเหรอ มึงจะชนะกูอะ ชนะแน่เลยวะ ชิบหาย ชิบหายเลี้ยว นี่เลี้ยวเลยทันทีครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สี่ อีกไม่นานเราจะต้องขึ้นไปที่สามนั่นไงครับ พูดปุ๊บขึ้นปั๊บ พูดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับ นะ โอเค ตอนนี้เรามีอันติหนึ่งอัน เราจะเก็บไว้ยิงตอน ตอน ตอนไหนดีวะ ตอน ตอนจำเป็นนะครับ แต่เราจะจำเป็นตอนไหน ตอนไหน ตอนไหนที่เราจะจำเป็นตอนนี้เนี่ย ชัวร์นั่นเนี่ย จำเป็นไหมล่ะ กรรมตามสนองมาเพราะกูอ่านนั่นไง เพราะกูยิงแม่งแม่งยิงกูคืนนะครับ มันเป็นกรรมตามสนอง ชัวร์เลย แน่นอนนะ แน่นอนนะครับ แน่นอน ทุย แน่นอนนะ หน้าเนี่ยรถบิน กระเด็นปิ๋วปิ๋ว กระบิ๋วเป็นเป็น กระบั่นปันปัน กระแบวเป็นเป็น โอเค เยี่ยม อันนี้อยู่ที่เจ็ดครับ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมตรงไหนวะ ทุย ไม่เอ้ย นะ ไม่เป็นไร การจะได้ที่หนึ่งมามันไม่ยากครับ แต่ตอนนี้มันรอบที่สามแล้วมันก็เลยยากครับ โอเค แต่ตอนแรกที่ผมปล่อยมุกแล้วผมไม่งงกับมุกตัวเอง พอผมงงทีเดียวผมงงเลยครับ ทุย มุกเหี้ยอะไรเนี่ย ว้าว เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย มึงคิดว่ามึงเจ๋งนะใช่ไหม อ่า นะ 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 เน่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 ไงเรากูแรงเรากูแรงอย่างมึงเนี่ยนะ จะมาชนะกู นะ มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกครับ มึงก็ได้แค่วิ่งตามหลังกูไปงั้นแหละนะ โอ้ยอีกไม่นานกูก็เข้าที่หนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นนะ มึงเตรียมใจแพ้ไว้ได้เลย กูจะถึงเส้นชัยแล้ว มึงไม่มีทางหรอก ไม่ได้แดกกู ไม่ได้แดก ภาวนาครับ ภาวนาไว้ก่อน เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยม ตบมือ เอ้ย ครับ บ๊ายบาย ไปเจอกัน part หน้าครับ ขอบคุณครับ